แบบฝึกหัดที่ 11 ข้อ 1 อ่านหนังสือเรียน แล้วตอบคำถาม หนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องส่งข่าวเล่าเรื่อง ข้อ 1 นักเรียนคิดว่าการใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกัน เป็นความจำเป็นหรือไม่เพราะเหตุใด เป็นความจำเป็นค่ะ เพราะเป็นการป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ต่อไปค่ะข้อ 2 ทำไมพบต้องเสียเวลาหากระดาษเขียนจดหมาย และพบเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนฟังนะคะ ทำไมพบต้องเสียเวลาหากระดาษเขียนจดหมาย และพบเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนฟังนะคะ เพราะคนที่นั่นไม่นิยมเขียนจดหมาย พบเล่าเรื่องกินให้เพื่อนฟังค่ะ ต่อไปค่ะข้อ 3 นักเรียนได้ข้อคิดเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเพื่อความปลอดภัยนะคะโทษนะคะเพื่อความปลอดภัยของตนและบุคคลอื่นในเรื่องใดบ้างนะคะ นักเรียนได้ข้อคิดเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเพื่อความปลอดภัยของตนและบุคคลอื่นในเรื่องใดบ้างนะคะ การใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารค่ะ ข้อ 4 เขียนเรื่องเกี่ยวกับงานเลี้ยงที่นักเรียนสนใจหนึ่งแบบ พร้อมวาดภาพระบายและนะคะและระบายสีให้สวยงามนะคะ เขียนเรื่องเกี่ยวกับงานเลี้ยงที่นักเรียนสนใจหนึ่งแบบ พร้อมวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะอย่าเพิ่งวาดภาพนะคะ มาเขียนเรื่องก่อนนะคะแนวทางในการตอบนะคะตัวอย่างนะคะ งานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนนะคะ งานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนเป็นการรับประทานอาหารร่วมโต๊ะกัน จะมีโต๊ะและเก้าอี้ให้แขกนั่งอยู่กับที่ มีบริกรนำอาหารมาเสิร์ฟให้บนโต๊ะ ซึ่งหนึ่งโต๊ะนั่งได้ 8-12 คนนะคะ ได้ข้อความแล้วก็นำมาวาดภาพนะคะหรือจะดูในหนังสือภาษาพาทีนะคะเรื่องบอกข่าวเล่าเรื่องก็ได้นะคะโทษนะคะไม่ใช่บอกข่าวนะคะส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เรื่องส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะไปดูตัวอย่างงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนนะคะหรืออาจจะเคยไปนะคะ แล้วก็วาดนะคะวาดลงไปนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ข้อ 5 มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่พบเล่าว่าเป็นความเชยของตน นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะเหตุใด การปิ้งขนมปัง การใช้ตะเกียบคีบอาหาร พบอยากได้กะละมังนะคะอยากได้กะละมังไปใส่อาหารนะคะ ไม่เห็นด้วยนะคะ นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะเหตุใดไม่เห็นด้วยเพราะ คนผิดพลาดได้นะคะ ไม่เห็นด้วยนะคะเพราะ คน ผิดพลาดได้นะคะ ต่อไปค่ะ 6 จากบทอ่านเสริมกริยาวาจาดีนักเรียนได้ข้อคิดในการปฏิบัติตนเรื่องใดบ้างนะคะ เรื่องมาโทษนะคะเรื่องมารยาทนะคะการพูดนะคะโทษนะคะ การพูด เติมสลูนะคะการพูดการนั่งการเดินการกินนะคะการนอนและการแต่งกายนะคะ เรื่องมารยาทการพูดการนั่งการเดินการกินการนอนและการแต่งกายนะคะต่อไปค่ะข้อ8ข้อโทษนะคะข้อ7นะคะงานเลี้ยงแบบใดที่นักเรียนคิดว่าเหมาะกับคนไทยมากที่สุดเพราะเหตุใด งานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนค่ะ อันนี้แนวทางในการตอบนะคะเพราะจะได้นั่งคุยกัน นะ เห็นกันคุยกันเห็นกันและ มีคนร่วมโต๊ะตั้ง10 คนนะคะ อันนี้ อยู่ในหนังสือนะคะมีคนร่วมโต๊ะตั้ง10 คนนะคะ ข้อ 2 บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำนะคะ เรียงคำต่อไปนี้ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ค็อกเทลนะคะหางไก่ มีชื่อเรียกกันเล่นๆว่างานเลี้ยงแบบนะคะเปลี่ยนเป็นนะคะงานเลี้ยงแบบค็อกเทล มีชื่อเรียกกันเล่นๆว่าหางไก่นะคะ ต่อไปค่ะข้อ 2 อาหารฝรั่งโรงแรมอาหารมื้อเช้าและอาหารไทยจะมีทั้งนะคะเปลี่ยนมาเป็นนะคะอาหารเช้าที่โรงแรมจะมีทั้งอาหารฝรั่งและอาหารไทยนะคะ ต่อไปค่ะข้อ3ตักอาหารช้อนกลางการไม่ใช้ จะทำให้เชื้อโรคได้ง่ายติดต่อกันนะคะเอามาเปลี่ยนใหม่นะคะ การตักอาหารช้อนกลางการไม่ใช้จะทำให้เชื้อโรคได้ง่ายติดต่อกันมาเปลี่ยนเป็นนะคะ การไม่ใช้ช้อนกลางตักอาหารจะทำให้เชื้อโรคติดต่อกัน ง่ายนะคะ การไม่ใช้ช้อนกลางตักอาหารจะทำให้เชื้อโรคติดต่อกันง่ายต่อไปค่ะข้อ4แนวทางในการตอบนะคะ สิ่งที่ ตักอาหารทุกคนแต่พอดีควรปฏิบัตินะคะ การตักอาหาร แต่พอดีเป็นสิ่งที่ทุกคนควร ปฏิบัตินะคะการตักอาหารแต่พอดีเป็นสิ่งที่ทุกคนควรปฏิบัติ ต่อไปค่ะ ข้อ4นิยมส่งข่าวการปัจจุบัน โทรศัพท์มือถือนะคะโทรศัพท์มือถือการเขียนจดหมายมากกว่าโดยใช้นะคะมาเปลี่ยนใหม่นะคะ ปัจจุบันนิยมส่งข่าวกันโดยใช้โทรศัพท์มือถือมากกว่าการเขียนจดหมายนะคะ ต่อไปค่ะข้อ3ฝึกการใช้ภาษาข้อ1เลือกระบายสีภาพที่เป็นคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามนะคะ ก็มีคำว่าคุณนะคะระบายสีเลยค่ะคุณ โยมนะคะโยม มันนะคะมัน พระองค์ เขา นะคะเราก็ใช่นะคะ ผมนะคะ คำสรรพนามนะคะ คุณ โยม มัน สัตว์นะคะ เราจะเรียกสัตว์ว่ามัน สิงโตมันสิงโตมีมันมีหางยาว มันสรรพนามนะคะ ไก่ตัวนั้นมัน ชอบ จิกอาหาร เร็วๆอย่างนี้ก็ได้นะคะมันนะคะ อันนี้หมายถึงคำสรรพนามนะคะคำว่ามันคำนี้นะคะ สุนัขตัวนั้นมันเห่า เสียงดังอย่างนี้นะคะคำว่าคุณ โยมมัน พระองค์เขา เรา ผมนะคะ ระบายสีนะคะ แนะนำได้เพิ่มเติมได้นะคะ ถ้า ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะคะ ในที่นี้ก็มีคำว่าคุณนะคะ โยมมันพระองค์เขาเราผมนะคะ ระบายสีนะคะ นอกนั้นไม่ใช่นะคะจะมีคุณโยมมันพระองค์เขา เราผมนะคะนอกนั้นไม่ใช่นะคะ1 2 3 4 5 6 7มี7คำค่ะ คำสรรพนามอยู่หน้านี้นะคะ เพิ่มเติมในการระบายสีนะคะให้สวยงามแต่อย่าให้ ใช้สีที่ ทำให้ตัวหนังสือไม่เห็นมองไม่ชัดนะคะสีโปร่งๆแสงนะคะจะได้มองเห็นตัวหนังสือชัดนะคะสีดำนี้ไม่ควรระบายนะคะสีสวยๆนะคะให้มองเห็นตัวหนังสือนะคะเพิ่มเติมนะคะ ในการระบายสีนะคะเพิ่มเติมนะคะ อย่าให้เป็นสีดำนะคะเอาสีที่สามารถมองเห็นตัวหนังสือได้นะคะ คำว่าคุณ โยมมันพระองค์เขา เราผมนะคะหน้านี้มีคำสรรพนามอยู่1 2 3 4 5 6 7เพิ่มเติมคือการระบายสีนะคะ ให้เห็นตัวหนังสือด้วยนะคะ ส่วนคำสรรพนามจะมี ทั้งหมดนะคะ7คำนะคะ คุณโยมมันพระองค์เขาเราผมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะข้อ2เขียนคำสรรพนามให้ถูกต้องตามหน้าที่นะคะ คำสรรพนามนะคะ ใช้แทนผู้พูดนะคะใช้แทนผู้พูดก็ฉัน ผมกระผม ผมดิฉันค่ะแทนผู้พูดนะคะ ฉันกระผมผมดิฉันนะคะ คำแทนผู้ฟังก็เธอท่านคุณแกนะคะ ต่อไปค่ะ คำแทนผู้ที่กล่าวถึงผู้ที่ กล่าวถึงนะคะเขา พวกเรา มัน พระองค์ ต่อไปค่ะ ข้อ3อ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วขีดเส้นใต้คำที่เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดผู้ฟังและผู้ที่ กล่าวถึงนะคะ ผู้ที่กล่าวถึง นัดเชื่อไหมคำว่านัดค่ะ แต่ละวันผมมีเรื่องยุ่งๆนัดหมายถึง ผู้ที่แทนผู้ฟังนะคะผู้ฟังนัดเชื่อไหมนัดเป็นผู้ฟังนะคะ แต่ละวันผมมีเรื่องยุ่งๆอยู่สองเรื่องคือเรื่องเที่ยวกับเรื่องกิน ผมนะคะ คำสรรพนามนะคะผมอยาก เล่าเรื่องกินที่บ้านคุณย่าค่ะ ก่อนนะผมอยู่ที่บ้านไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีอะไรเป็นพิธีรีตอง แต่มาอยู่ที่นี่ อะไรต้องระวังไปหมดคุณย่าบอกว่าการดูคนว่า ได้รับการสั่งสอนมาดีหรือไม่ให้ดูกันที่มารยาทในการรับประทานอาหาร เขาตัดสินได้เลยว่า เรามาจากครอบครัวแบบไหน เฮ้อฟังแล้วผมกินอะไรไม่อร่อยเลยนะคะกินอะไรไม่อร่อยเลยนะคะมาดูคำสรรพนามนะคะคำว่านัดนะคะผู้ที่ถูก ผู้ที่ ฟังนะคะแทนผู้ฟังก็คือนัดนะคะ นัดเป็นผู้ฟังนะคะ นัดเชื่อไหม นะคะขีดเส้นใต้คำว่านัดค่ะ แต่ละวันผมค่ะคำว่าผมนะคะ แต่ละวันผมมีเรื่องยุ่งๆอยู่สองเรื่องคือเรื่องเที่ยวกับเรื่องกินผมขีดค่ะ อยากเล่าเรื่องกินที่บ้านคุณย่าขีดเส้นใต้คุณย่าค่ะ ก่อนนะผมขีดคำว่าผมค่ะอยู่ ที่บ้านไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีอะไรเป็นพิธีรีตองคำว่ามันค่ะ แต่มาอยู่ที่นี่อะไรต้องระวังไปหมดคุณย่าบอกว่าคุณย่าค่ะ การดูคนว่าได้รับการสั่งสอนมาดีหรือไม่ให้ดูกันที่มารยาทในการรับประทานอาหารเขาขีดเส้นใต้คำว่าเขาค่ะเขาตัดสินได้เลยว่าเราค่ะขีดเส้นใต้คำว่าเรานะคะเรามาจากครอบครัวแบบไหนนะคะ คำว่าเรานะคะ เฮ้อ ฟังแล้วผมขีดคำว่าผมค่ะกินอะไรไม่อร่อยเลยนะคะ เขากล่าวถึงนัดนะคะ นัดเป็นผู้ฟังนะคะ จะเป็นจุด ข้อความต่อไปนี้ให้ขีดเส้นใต้คำที่เป็นคำสรรพนามที่ ใช้แทนผู้พูดนะคะผู้ฟังและผู้ที่กล่าวถึงนะคะ นัดเชื่อไหมนัดเป็นผู้ฟังนะคะ ข้อ 4 เขียนจดหมายลาป่วยตามรูปแบบใน อธิบายเพิ่มเติมความรู้และจ่าหน้าซองให้ถูกต้องนะคะในหนังสือภาษาพาทีนะคะหน้า147นะคะ แล้วก็แบ่งกระดาษออกเป็น4ส่วนนะคะ แบ่งกระดาษออกเป็น4ส่วนนะคะ อาจจะดูในตัวอย่างเลยนะคะหน้า147นะคะ อันนี้ ตัวอย่างในหน้า147นะคะ 5/69 นะคะ ถนนช้างม้อย อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์นะคะ500 500 0อีกตัวหนึ่งนะคะ50000นะคะ1 มีนาคม 2564เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 นะคะอันนี้เอาชั้นของตัวเองเลยนะคะ อาจจะเป็นทับ1ทับ2ทับ3ก็แล้วแต่นะคะอยู่ทับไหนก็เขียนทับนั้นลงไปนะคะห้องไหนก็เขียนห้องนั้นนะคะ ทับนี่ก็คือหมายถึงห้องที่1ก็ทับ1ห้องที่2ก็ทับ2ไปเรื่อยๆนะคะ เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 ที่เคารพ ต่อไปค่ะ เนื่องด้วยนะคะดิฉันป่วยอาการมีอาการปวดท้องและท้องเสียนะคะไม่สามารถมาโรงเรียนได้อันนี้ตามในหนังสือนะคะ จึงขอลาหยุดเรียนเป็นเวลา2วันตั้งแต่วันที่1ถึง2มีนาคม 2564 นะคะ เมื่อดิฉันหายป่วยแล้วจะมาเรียนตาม ปกตินะคะปกตินะคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบอันนี้มีในหนังตัวอย่างในหนังสือนะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงงามตาสง่าดีนะคะ สุดท้ายก็ขอรับรองว่าเป็นความจริง สมชายสง่าดีนะคะผู้ปกครองนะคะ แบ่งกระดาษออกเป็น4ส่วนนะคะ วันที่นะคะ ส่วนที่1นะคะ ตรงส่วนที่2ส่วนที่2ก็คือ ไม่ใช่วันที่นะคะที่อยู่นะคะส่วนที่1ส่วนที่2ก็จะเป็น วันที่นะคะ แล้วก็ เรียนนี่จะอยู่ส่วนที่4นะคะ เนื่องด้วยก็อยู่ส่วนที่2นะคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบนี่ก็อยู่ส่วนที่2นะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงนี่อยู่ส่วนที่3อยู่ส่วนที่ อยู่ส่วนที่2นะคะตรงนี้ส่วนที่2ส่วนที่2ขอรับรองว่าอันนี้อยู่ส่วนที่1อยู่ส่วนที่4นะคะนับจากฝั่งนี้มานะคะ1ส่วนที่1นะคะ ส่วนที่2ส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3นะคะตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่4ส่วนที่1ส่วนที่2นะส่วนที่3แล้วก็ส่วนที่4นั่นเองนะคะส่วนที่1ก็จะเป็น ที่อยู่นะคะ ที่อยู่ ส่วนที่2ก็จะเป็นวันที่นะคะวันเดือนปีนะคะ แล้วก็ เรียนคุณครูประจำชั้นจะอยู่ส่วนที่4นะคะ เนื่องด้วยนะคะขึ้นต้นเนื่องด้วยก็คืออยู่ส่วนที่3นะคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบนี่ก็อยู่ส่วนที่3นะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงอยู่ส่วนที่2นะคะอันนี้ดูในตัวอย่าง ในหนังสือภาษาพาทีได้หน้า147เลยนะคะ เปลี่ยนแปลงจากผู้ชายมาเป็นผู้หญิงนะคะ หรือจะเอาตัวนักเรียนเป็นหลักเลยก็ได้นะคะ ขอรับรองว่าเป็นความจริงอันนี้อยู่ส่วนที่4นะคะ นับมาจากฝั่งทางนี้นะคะเริ่มมาจากส่วนที่1นับมาจากนี้นะคะ นับมาจากส่วนที่1ของที่อยู่นะคะ ชื่อผู้ปกครองนะคะ เอาเป็นที่อยู่ของนักเรียนเลยก็ได้นะคะนี่แนวทางในการตอบเฉยนะคะตัวอย่างเฉย สามารถทำก็คือเอาที่อยู่จริงเลยก็ได้ยิ่งดีนะคะ อันนี้แนวทางในการตอบต่อไปค่ะ ทีนี้ส่งนะคะผู้ส่งคือเด็กหญิงงามตานะคะ เด็กหญิงงามตาส่ง จาก เด็กหญิงงามตาสง่าดีส่งนะคะ 5/69 ถนน ช้างม้อย อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์นะคะ 50000นะคะ ผู้รับก็คือนางสุมารีดวงดีนะคะ 26/16 โรงเรียนเชียงใหม่วิทยานะคะ ถนนช้างม้อย อันนี้ ตรงนี้ สมมติขึ้นนะคะ สมมติขึ้นนะคะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000อันนี้เอาที่อยู่จริงเลยนะคะของโรงเรียนที่ส่งไปให้คุณครูนะคะ คุณครูประจำชั้นนะคะอันนี้ในกรณีที่เราไม่ได้ไปยื่น ให้คุณครูอันนี้กรณีส่งนะคะจะมีดวงตรานะคะดวงตราไปรษณียากรด้วยนะคะสแตมป์ด้วยนะคะ นี่คือตัวอย่างเฉยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 5 เขียนบทสนทนาระหว่างนักเรียนกับเพื่อนตามเรื่องที่สนใจนะคะ ตัวอย่างแนวทางในการตอบนะคะไม่เอาแบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียนถามไปห้องสมุดกันไหมเพื่อนจะบอกว่า ไปสิจ๊ะ ไปสิจ๊ะไม่ใช่สินะคะไปสิจ๊ะนะคะไปสิจ๊ะ นักเรียนก็จะพูดต่อไปว่าเธอชอบอ่านหนังสือประเภทใดล่ะ เพื่อนก็จะบอกว่าเราชอบอ่านหนังสือประเภทสารคดี นะคะ อันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะคะไม่ไปแล้วแต่จะ พอให้เป็นบทสนทนาระหว่างนักเรียนกับเพื่อนนะคะนักเรียนไปห้องสมุดกันไหมเพื่อนก็จะว่า ไปสิ ไปสิจ๊ะ เพื่อนว่าไปสิจ๊ะ นักเรียนก็จะพูดว่าเธอชอบอ่านหนังสือประเภทใดล่ะ เพื่อนก็จะตอบว่า คำถามนะคะเธอชอบอ่านหนังสือประเภทใดล่ะเพื่อนก็จะบอกว่าเราชอบอ่านหนังสือประเภทสารคดีอันนี้ก็แนวทางในการตอบนะคะ ไม่เอาแบบนี้ก็ได้นะคะชวนกันไปกินข้าวไปโรงอาหารก็แล้วแต่นะคะแต่อันนี้แนวทางในการตอบเฉยๆนะคะไปห้องสมุดกันไหม ไปสิจ๊ะ เธอชอบอ่านหนังสือประเภทใดล่ะเราชอบอ่านหนังสือประเภทสารคดี ข้อ 4 คัดลายมือ คัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดและฝึกอ่าน ส่งข่าวเพื่อเล่าเรื่อง คัดเลยนะคะครึ่งบรรทัดนะคะ กำลังเฟื่องเที่ยวเมืองหลวงคัดเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงคัดเลยค่ะ เรื่องทั้งปวงจะบอกเล่า ครึ่งบรรทัดนะคะ เวลากินอาหาร ไม่สำราญอย่างบ้านเรา แต่ก็สนุกไม่เบา คัดเลยค่ะ เป็นประสบการณ์นานๆทีนะคะ คัดเลยนะคะ ตัวครึ่งบรรทัดนะคะ ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ส่งข่าวเพื่อเล่าเรื่อง กำลังเฟื่องเที่ยวเมืองหลวง เพื่อนเพื่อนไม่ต้องห่วง เรื่องทั้งปวงจะบอกเล่า เวลากินอาหาร ไม่สำราญอย่างบ้านเรา แต่ก็สนุกไม่เบา เป็นประสบการณ์นานๆทีคัดเลยนะคะ ค่ะ ถ้า สงสัยหรือนะคะ ไม่ครบถ้วนตรงไหนก็แนะนำได้นะคะ สอบถามแนะนำได้นะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ และก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าสงสัยหรือว่าอยากถามเรื่องใดเกี่ยวกับเนื้อหาเนื้อเรื่องนะคะ อาจจะได้เป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นแนวทางในการตอบนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะที่รับชมและติดตามสวัสดีค่ะ